สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ทพยากรณ์
และอาจารย์ท็อปพยากรณ์
นะมาแล้วนะครับนะ เราก็มาดูดวงกันเพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานอย่างแน่นอน เราก็มาดูดวงกันเพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไป เร็ว เพียงคำถามเพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไป เร็ว เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์
วันนี้ก็ยังแชร์ไม่ได้อยู่ดี
ไม่เป็นไรอาจารย์รับแชร์ออกไปแล้ว
เดี๋ยวลองดูดิ แชร์ได้ยังวะ อ่า บัญชีของคุณถูกจำกัดเป็นเวลาสองวัน เหลือสองวันละ
ยังโดนอยู่
มาแล้วหนึ่งคน อาจารย์ท็อปแชร์ก่อน สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองนะคะวันสวัสดีค่ะ ไปแชร์กันก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถาม อืม ลูกดวงบางคนไม่สะดวกเพิ่มเพื่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ
ขอให้แชร์ออกไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม ให้กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้ว และเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์พอแล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้้ว
แชร์แล ว
ชื่อเล่นอายุคำถาม
พอดีเมื่อวานอาจารย์ไม่ได้มาปวดฟันมากเลย
มาแล้วยี่สิบเอ็ดนิด
มาตั้งนานแล้วรอท็อปอยู่เนี่ย
เอามาแชร์ออกไปหมดละมา
นิดยี่สิบเอ็ดเป็นแฟน
อืม
อ๋อไม่ใช่ เอาใหม่ นิดยี่สิบเอ็ดแฟนเป็นคนจีน เราอยู่ด้วยกัน
อืม
แต่เธอไม่คุยกับเราได้สิบวันแล้ว เธอคิดอย่างไรกับเรา
ดีมีเมตตามหานิยม
เขาเขาคิดจะให้ตังเราหรือว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละ
อืม
เป็นการช่วยเหลือเรื่องเงินซึ่งกันและกันนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
คิดเรื่องเงินอยู่ช่วงนี้
เออ นะสวัสดีนะครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
ไพ่แบบ ไพ่บอกว่าไพ่บอกว่าอย่างนั้นนะคะ พาเขาคิดเรื่องเงินนะ
อืม
สวัสดีครับ อาจารย์ทั้งสอง คุณจิโร่สวัสดีค่ะ คุณอรวรรณแชร์แล้วค่ะ
แชร์ออกไป
จิโร่ที่ร้านชอของใกล้หมดหรือยัง ที่ร้านเขาจะสั่งของช่วงไหนครับ
เดี๋ยวมาสั่งครับ
เดี๋ยวจะสั่ง เยอะเลยละค่ะ สามวันเนี้ย
ไพ่ไพ่ว่าราชาถือเหรียญมานะมาเองเลยระดับโลกอ่ะอืม กดแชร์ออกไปแซ่
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ออนห้าสิบแปดพรุ่งนี้จะมีเงินเข้ามาไหมคะ
ยังไม่มีเงินนะไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เงินเข้าเหรอ
ให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยแล้วกันมีอาจจะเป็นเด็กก็ได้เด็กมาเอา เอาเงินมาให้ก็ได้ นะ เด็กไม่มีเงิน
สาธุขอบคุณครับอาจารย์ทั้งสอง
เร็ว กดแชร์ออกไป เพียงคนละเก้าพัน
เป็นเพราะอะไรไม่รู้เมื่อวานแปลกมากเลยนะ
อืม
ปกติโอจะใส่พระทุกวัน แต่มีเมื่อวานอ่ะโอไม่ได้ใส่พระ
อืม
แล้วโอก็ปวดฟันขึ้นมาอย่างชนิดรุนแรงเลยอ่ะ แค่กินขนมอะไรอย่างหนึ่งเข้าไปอ่ะมันมันเหนียวไง แล้วมันต้องใช้ ใช้แรงเคี้ยวอ่ะอะไรรู้ไหม จะเล่าให้ฟัง
อืม อืม
หลังจากกินห่อนั้นเข้าไปนะ
อืม
ปวดฟันปวดมากเลย ปวด ร้าวขึ้นไปบนหัวเลย ต้องพาราสามเม็ดยังไม่อยู่อ่ะ ต้องฝากอาจารย์ท็อปไปซื้อโกเฟน วันนี้ถึงจะได้วันนี้ วันนี้มาไม่ปวดวันนี้กินไปละ สวัสดีค่ะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชเดชะได้สังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนี้ด้วยเถิด
นะ
อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชเดชะได้สังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนี้ด้วยเถิด อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชเดชะได้สังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอูนี้ด้วยเถิด คือบางทีเนี่ยอาจารย์ต้องกันด้วยนะเวลาอาจารย์ทำรายการอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ไงมันจะมีพลังงานลบจากคนที่มาดูดวงเนี่ยเราต้องใส่กันเอาไว้ ปกป้องตัวเองเอาไว้นะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะที่ ถ้าอาจารย์ไม่ได้โทษลูกค้านะอาจารย์หมายถึงว่า เราไม่รู้ว่า ลูกดวงเราอ่ะเขาอาจจะเป็นคนเล่นของหรือว่ามีของในตัวหรืออะไรไม่ดีเนี่ย เราดูให้เขาเนี่ยเราต้องมีอะไรที่ป้องกันตัวเองใช่ไหมอาจารย์ครับ
เหนียว
ใช่ไหม
อืม
อันนี้พูดถึงโดยหลักความจริงนะถ้าเป็นหมอดูจริงๆเขาจะรู้กันนะคะ อืม ฟิลยี่สิบสี่ปีจะมีเงินเข้ามาไหมคะ
ยังไม่มีนะ
มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อย อาจารย์โอจะสวดให้ฟัง
สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปลายันติพรหมาจมหาเทวาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมาอุนะโมพุทธายาวราธโยวรโคนายังวราหิงสาวราธาสีวราธาสาเวไรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรอเรอ ต้องสวดกับอาจารย์ท็อปมาถึงจะเพาะ
อืม
เอาใหม่ดิ
สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหเตพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง
เวรหิงสา
เวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิ
เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรอเรอ
มา คนละเก้าพัน เก้าร้อย
ดูไปแล้วนะคะน้องฟิลยี่สิบสี่ปีจะมีเงินเข้ามาไหมคะมีเล็กน้อยนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อน เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ทำไมมันเฉย
ชื่ออะไรฟิวยี่สิบสี่จะมีเงินเข้ามาไหมดูไปแล้วนะ
ดูไปแล้วดูไปแล้ว
มาครับนะดูได้คนละหนึ่งคำถามนะครับ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้น เก้าพัน เก้าร้อย
สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์
แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะใครเป็นเพื่อนกันแล้วก็กดกดไลค์กดแชร์พอแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาไพ่เฉพาะเจาะจงหนึ่งคำถามหนึ่งข้อนะคะ ดูแค่เรื่องละเรื่องละใบนะคะเรื่องเอ่อหนึ่งเรื่องนะคะตอบหนึ่งข้อหนึ่งใบนะคะ
อืม ถนนคนเดิน
อะไร
ถนนคนเดินมีแต่คนเดินไม่มีคนซื้อทุกวันนี้
ไหน
นี่ไง
อืม
โรงงานพังเยอะนะตอนนี้
อย่างนี้ถ้าเป็นถนนคนเดินที่เราเคยไปนั่งดูดวงกันมันก็ไม่ค่อยนี่อะไร
มันไม่เหมือนก่อนแล้วเศรษฐกิจมันพัง อืม
ลูกเหรอ
ไม่ใช่ปรุง มากดแชร์ออกไปลุงถามมาแล้ว
ลุงอยากทราบว่าดวงความรักจะเจอคนใหม่เข้ามาไหมคะโสดค่ะ เอ่อน่าจะเจอคนเยอะแยะไปหมดเลยนะ
อืม
คือเหมือนคุณมีสังคมอ่ะมันจะ คงมีสักคนแหละที่ ที่จะเข้ามานะ แต่ไพ่บอกว่าเจอคนเยอะนะคะ มันมีโอกาสเจออยู่นะ
นะ
มันมีโอกาสเจอคนอยู่นะ จะให้กินเหรอ
คือไม่ใช่ <laughs> เขาบอกลดน้ำหนักกินได้เอาพวกออกกำลังกาย
ได้แต่ละอย่างดูได้ ไม่เอาดูเมื่อกี้ อยากรู้ว่ามันมีไอ้นี่วิปปิ้งวิปปิ้งครีมอย่างนั้นอะแล้วแล้วแล้ว แล้วจะมีอะไรบ้างที่กินได้
มันออกต้องออกกำลังกาย
ไหนดูดิ ไหนแล้วอันนั้นอะ
มันมันหลุดหายไปแล้ว
ไม่ใช่อันนั้น
นี่อาหารของคนน้ำหนักเยอะ
ดูแล้วคนใครมาอีกสี่ห้าสิบแปดปีการเงินจะมีโอนเข้ามาไหมคะขอบพระคุณมากค่ะ
ยัง
สี่ห้าสิบแปดโอ้โห
ยังไม่มีโอนมา กดแชร์ออกไป
ได้ได้สิบดาบนี่สาหัสสากันมาก
คนละ เก้าพันเก้าร้อย
มันเงินค่าใช้จ่ายถ้าจะหมดบัญชีเงินเข้ามาไม่มี
ไปบอกให้สวดพระคาถาเงินล้านก็ไม่ค่อยจะสวดกันนะ อ้าวอาจารย์โอแสดงพลังซิ
สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปลายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะเวระทโยระโคนายังเวระหิงสารัทสีรัทสาเวระทิโย พุทธสามานีมามาพุทธสัสวะหงสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรอเรอ
แน่เห็นนะขณะอาจารย์โอเนี่ยท่านชำนาญการสวดนะเสียงมีอำนาจมีพลัง กดแชร์ออกไปแซ่
พยายามสวดให้ได้เหมือนเวลาสวดกับท็อปอะทำให้ทำเสียงให้มันเป็นเหมือนเวลาสวดกับท็อปอะ
นะ
เพราะเวลาสวดเองคนเดียวมันจะเสียงไม่เหมือนเวลาสวดกับท็อปไง เวลาสวดกับท็อปแล้วเสียงรู้สึกเสียงจะประสานเสียงกันได้เพราะกว่า
จานโอจะแสดงพลังแบบคอรัสนะเออ
ประสานเสียงสวดมนต์
จานโอจะประสานเสียงแล้วเร็ว
มาแล้วสวดอะไร
อาจารย์โอนำไปก่อนไป
นะนะโมพุทธายาพระพุทธ
ไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ใหม่ใหม่แชร์แล้วนะคะ ช่างหินจะเช่าห้องสองห้องปลายเดือนนี้ไหมคะ มาดูสามวันนะคะ มีโอกาสนะ อันนี้เป็นไพ่อสังหาเฮ้ย
มีโอกาสกันไปแล้วอาจารย์โอกินยาได้แล้วป่ะอาจารย์โอได้เวลากินยาแล้ว
ปากมันแค่
อืม
ไปไหน
ไปเอาของมาเตรียมไว้เดี๋ยวอาจารย์โอชอบลืม
แต่ของอะไร
อาหารชั้นสูงสุดพิเศษ
ทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วย
ก็เอามาไว้ตรงนี้ผมไม่งั้นอาจารย์โอลืมอาจารย์โอชอบลืม
อ่ะ
รอบก่อนลืมกินไงลืมกินเกี๊ยวเนี่ยลืมกิน แล้วไปสวดคาถาเงินล้านกันได้แล้วสมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสัพโอ้โหยากเว้ยรอบนี้จานโอเอาคัตเตอร์กรีดนี่มา มากรีดหน่อย
คัตเตอร์อยู่ไหน
อืมอยู่ที่เดิมของมันนั่นแหละ รู้สึกรอบนี้ยาก เพราะว่ามันมันแข็งมากมันบึกบึกเลย
เป็นอะไรไม่รู้อ่ะขอขออนุญาตหน่อยนะ
กดแชร์ออกไป เพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น ตามด้วยอายุ และตามด้วยคำถาม
อืม ตื่นเช้ามาแล้วมานอนแบบนี้ดีไหมครับ
โอ้นอนนอนยาวๆไปเลยดีกว่าสบายกว่า
โอ้ เวลาโอ้ตื่นมาตอนบ่ายอ่ะโอ้มักจะปวดเมื่อยตามตัว แต่เวลาโอ้ลุกมาตอนเช้าอะโอ้จะไม่ค่อยปวดเมื่อยตามตัว
งั้นแล้วแต่ตามสบายเลือกเอา
ทำชอบให้โอ้ตื่นตอนบ่ายเหรอ
ไม่มันแล้วแต่ถ้ามันตื่นแล้วเอาตื่นให้มันสบายอ่ะตื่นทีเดียวรวดยาวๆสบาย
มันไม่รวดอะเดะ มันตื่นมาเข้าห้องน้ำก่อนอะเป็นระยะระยะ
อืม
มันตื่นมาทุกช่วงแหละ
อืม
ร่างกายมันจะตื่นถีบตัวเองตื่นหลายรอบแล้ว แต่โอ้ก็ฉี่เสร็จแล้วโอ้ไปนอนต่อทุกครั้งเลยไง
กดแชร์ออกไป
ก็เลยบอกว่าเออ ช่างหิน เออดูไปแล้วนะคะใหม่ เป็นไรไม่รู้วันนี้คันตัวไปหมดเลย
กด
คัน โอ้ย
กดแชร์ออกไป
จะลองทำใน TikTok ดูไหม
แล้วแต่อาจารย์โอเขาทำ
แต่โอ้กลัว
แล้วก็อย่าไปทำถ้ากลัวอย่าไปทำ
กลัวกลัวสูญเสีย
ถ้าถ้าทำ ถ้าทำต้องไม่กลัว
เออ โอ้ โอ้ทำในไลฟ์สดท็อปได้ปะ
ไม่ต้องแล้วก็นี่ก็ทำไปแล้วไงตอนวันนี้ทำทำไปแล้วสองรอบแล้วจบแล้ว
คันจังเลยอะเป็นไรไม่รู้อะหลายรอบแล้วเนี่ย
อืม
มากลางเกากลางรายการเนี่ย
งั้นไปพักไป อืม
ไม่มีใครดูแล้วนะ
อืม เดี๋ยวจะออกแล้วถ้าไม่มีใครดูนะ
เออ
อืมไปละออกละอ่ะ